พี่ชาย พวกเราน่าให้ใจเย็นแล้วคุยกันดีๆเถอะเรื่องนี้ผมรับประกันว่าจะจัดการอย่างเข้มงวดทำอย่างเข้มงวดดีไหมครับ
ใช่
ถ้าคุณต้องการอะไรอยากได้อะไรก็บอกพวกเราเลยนะถ้าเป็นสิ่งที่เราทำได้จะทำเต็มที่แน่
พวกคุณต้องทำนะ
ครับ
เราขอให้พวกคุณขอโทษต่อหน้าทุกคน คืนเกียรติของลูกสาวผมมา
พ่อแม่ซุนเมิ่ง สวัสดีครับ ผมคือหัวหน้าหน่วยพิเศษถนนเหอผิง หลินลู่เซียว ก่อนหน้านี้ พนักดับเพลิง2 คนของสถานีเรา โพสต์ความคิดเห็นและการวิพากษ์วิจารณ์ ที่ไม่ถูกต้อง เกี่ยวกับลูกของคุณ บนแพลตฟอร์มคลิปวิดีโอ อินเทอร์เน็ต ทำให้คุณและครอบครัวคุณ ได้รับผลกระทบและมีปัญหา อย่างหนักหน่วง ตอนนี้ ผมขอเป็นตัวแทนหน่วยพิเศษถนนเหอผิง แสดงความเสียใจอย่างจริงใจ ต่อคุณและครอบครัวของคุณ ขอโทษครับ พี่ชายพี่สาว เสียใจ ด้วยนะครับ